นี่นะครับนกตัวที่ผมท้ายนะครับชื่อเจ้าเล็กนะครับบันนังสตาร์นะครับ ก็เป็นนกอีกหนึ่งตัวนะครับที่เข้าตาในวันนี้นะครับ เอาเรามานับคันนี้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเจ็ดดอกนะครับเอาอีกคันหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ขี้ก็ร้อง
หก
ขี้
ขี้มันยังร้องเลย
เจ็ด ขนาดขี้ก็ร้องเลยนะครับนี่นะครับนก แม่ก็แม่ อืมว่าผมยกนะครับขี้ก็ร้องนี้นะครับ ที่หลายๆคนว่านกขี้แล้วก็นับนะครับไม่จริงนะครับนี่นะครับ ขี้แล้วก็ร้องนะครับ เจ้าเหล็กบันนังสตาร์นะครับ ร้องบ้าไปเลยนะครับตัวนี้ โอ้